จำไว้นะลูก ก่อนจะคิดนอกใจ คิดให้ดีๆนะ ว่ามันคุ้มไหมที่จะทำร้ายหัวใจคู่แท้ เพื่อแลกกับคู่นอน จำไว้นะลูก กฎของการยืมเงินคือ อย่าให้เขาทวง มีเมื่อไหร่ก็ใช้เขาเลย หากเจ้าหนี้เดือดร้อน ก็ต้องพยายามหามาคืนให้ได้ เพราะในวันที่เราลำบาก ก็มีแต่เขาที่ช่วยเหลือเรา จำไว้นะลูก เส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ต้องไปกลัวคนเก่ง ให้กลัวคนแบบเดียว คือคนที่ไม่เคยยอมแพ้ และไม่ยอมล้มเลิก จำไว้นะลูก ถ้าเราหนีหนี้เราก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปตลอดชีวิต มันเหนื่อยมากนะ หาเงินไปใช้หนี้เขาเถอะ จำไว้นะลูก ก่อนจะกินดีอยู่ดี ช่วยหันกลับไปมองเจ้าหนี้ด้วยนะ ว่าเขามีกินมีใช้หรือเปล่า เห็นใจเขาบ้าง